สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมหนุ่มเสกคนตัวนี้ครับตั้งเพื่อนไม่เพื่อนเก่าเลยครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ก็คลิปนี้นะครับผมเดินกลางเล่ ก่อสมุนไพรกลางเล่เลยครับมาเล่นกับเพื่อนๆ ก็ต้นสนทะเลนี่เลยครับที่หลายๆคนรู้จัก แต่ว่าเรื่องสรรพคุณ บางคนอาจไม่รู้ ก็เลยเอามาบอกกันครับ ก็สรรพคุณนะครับ ก็เปลือกสนทะเลนะครับก็ใช้ต้ม กับน้ำนะครับเป็นยาฟาดรักษาโรคต้องเดิน แก้บิดได้ครับ แล้วก็ถ้าว่า แก้โรคเหน็บชาก็มาต้มน้ำอาบครับ ก็ช่วยได้ ใบลาวครับใบต้นสนทะเลนะครับเอามาจ้ง เป็นยาขับปัสสาวะยาขับเยี่ยวนี่เลยครับ กินข้างในก็เหมือนกันครับเอามาต้ม เป็นยาขับปัสสาวะขับเยี่ยวได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าแก้อาการปวดท้องอาการจุกเสียด เราก็ต้องเอาใบแล้วครับมาต้มน้ำกิน แก่นสนครับ แก่นสนทะเลก็มีสรรพคุณนะครับ แก้อาการอ่อนเพลียนะครับแก้ไข้ ช่วยลด น้ำตาลในเลือดได้ เม็ดสนทะเลนะครับเม็ดสนทะเลก็ยังมีสรรพคุณทางยาครับก็ช่วยแก้อาการปวดหัวปวดศีรษะนี่แหละครับ ก็เอาเม็ดมาบดให้ละเอียด นี่นะครับสรรพคุณ ของต้นสนทะเลนะครับที่ผมหนุ่มเสก พามาแลงกับเพื่อนๆพามาบอกและกระซิบกันครับ ก็ย้ำกันแล้วครับว่าการที่ว่าใช้สมุนไพรไรนะครับก็ควรศึกษาสรรพคุณผลข้างเคียง ขนาดการกินวิธีการจ่ายให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขนมเสกกับเอาสมุนไพรตั้งเลือก ตอนสนทะเลครับ มาบอกกับเพื่อนๆก็หากเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝาก ติดตาม ผมหนุ่มเสกคนแต่นี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ล่าไปกับวิวทิวทัศน์ ของท้องทะเลครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ